เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะวันนี้นะครับเนาะ อ่าพี่เก่าก็ได้เอาออกมาเปิดออกมาเปิดเผยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ความชั่วร้ายนะครับของใครบางคนนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าหลอกแม้กระทั่ง เอฟ ซี ตัวเองนะครับเนาะ อืม เอฟ ซี ตัวเองก็โอ้หน้าโง่นะครับเนาะให้มันหลอกอยู่ได้นะครับนะ เออไม่เกินหนึ่งเดือนนะฮะไม่เกินหนึ่งปีนะฮะนะ ก็พูดอยู่นั่นแหละครับ แต่ไม่ไปถึงไหนนะ แล้วจู่ๆนะครับ จะมาร้องอีกแล้วครับ สามเหลี่ยมทองคำอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> สิมาร้องสามเหลี่ยมทองคำอีกแล้วป่ะนี่ อันสรุปมึงร้องบ่ไปฮอดใส่เลยเนาะ ไม่ได้ตามเรื่องเลยครับ เออบ่สนใจแล้วครับ ไปนาเต็กป่ะนี่ ไปร้องเพื่อคอนเทนต์ซื่อๆนะ <laughs> เออไปร้องเพื่อคอนเทนต์เฉยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ไม่ไปถึงไหนครับผมนะ บ่ไปฮอดไสครับบ่ได้ตามเรื่องตามเล่าอย่างเลยบัดนี้ บัดนี้คือพ่อเอาอีกแล้วนะครับบัดนี้เอาอีกแล้ว <laughs> เออไม่ว่าจะเป็นอะไรครับสำนักเจ็ดในนิทานเรื่องนี้ และก็อะไรครับอยู่ที่จังหวัดแล้วกูก็ไปหมดแล้วนะ สำนักเจ็ดก็ไม่มีการได้รับอะไรทั้งสิ้นนะ นะครับไม่ได้รับอย่างเลย นะแล้วก็เขาก็มีหนังสือตอบกลับมาแล้วนะ อ่า เรื่องพี่ดำรงสวัสดีครับพี่บำรุงนะ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไม่ดำเนินการเลยนะ ไปวันนั้น มันก็มีเลขลับ อ่ามีเลขลับอะไรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วอะไรครับทีนี้ก็มีการโทรหากันว่า อ่ามีคนที่ถูกร้องนี่ เขามาขอคัด เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เอาตัวที่สามออกนะ เอาตัวที่สามกับตัวที่ห้าออกนะนะ ไม่งั้นผมซวยนะ ออกให้ผมด้วยนะนะนะฝากด้วยนะท่านนะฝากด้วยนะ มึงแจกเขาออกให้ยัง แล้วออกมาหัวเราะเยอะๆกูว่า กูรู้นะพวกมึงไปไหนพวกกูพวกมึงไปไหนนะ กูไปสิไปลินงานมึงอะไรมาหามึงนะ เออกูจะไปลินงานมึงแล้วนะกูจะไปสภาทนายความอยู่นี่เนี่ยนะ นะ เออนะครับพ่อรูปหล่อกับมึงใครจะไปก่อนน่ะนะ รายชื่อของใครจะออกอยู่ในจะออกจากอะไรครับจากในฐานระบบ จากบัญชี ทนายความนะกูว่ามึงไปก่อน <laughs> มึงไปก่อนเลยกูว่าน่ะนะ นะ อ่ามันถูกทุกข้อไงของมึงน่ะที่เขากล่าวไว้น่ะนะ อวดอ้างว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นตัวเองเก่งอย่างนี้นะ อ่าเก่งก็มูกับพวกครับเก่งบ่บัญญาบัญญังบ่ปั่นไปเลยความเก่งโฮมแต่มึงผู้เดียวบัดนี้ พอผลออกมาลาบคาบ <laughs> เก่งบ่บัญญาบ่บัญญังบ่ปั่นไผเลยครับเก่งก็มูครับผมแอบอ้างนะ เออนะครับเนาะว่าตัวเองเก่งกว่าใครอื่นนะ แล้วไปสั่งอีกบัดนี้ อวดอ้างว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ได้ครับบัดนี้เออรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักผู้นั้นรู้จักผู้นี้ นะครับนะ รู้จักเบิดบักฮานี่ครับอืมรู้จักหมด <laughs> รู้จักเบิดบักหัวลูกนิมิตนี่ครับนะ อ่าอาทิตย์หน้าเจอกันหำนะ มึงอย่าฟ้าวเป็นลมนะมึงอย่าฟ้าวตายก่อนกูนะ อ่าแล้วกูก็อยากรู้ถ้ารายชื่อมึงออกจากบัญชี ทนายความเข้าใจบ่บักฮามึง นะ เออนิทานนิทานแล้วมึงจะทำยังไงทีนี้ก็แล้วแต่หัวมึงแล้วบัดนี้มึงจะไปหาเก็บขวดขากระยาหัวปอดมึงแล้วบัดนี้นะปากมึง นะกรรมเวร เวรกรรมเข้าใจบ่ นะ มึงจะมากราบตีนกูนะกูรู้ ถ้ากูทำแล้วมึงจะมากราบตีนกูมันไม่ได้นะ อ่าถ้ามึงผิดมึงมึงบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแก้เองเดี๋ยวผมไปแก้เอง เออก็แล้วแต่มึงนะ มึงจะไปแก้อะไรก็แล้วแต่มึงนะ ใช่ไหมล่ะ ทุกคลิปทุกไลฟ์ของมึงเดี๋ยวกูจัดไปให้มึง นะ อ่าก็กูจัดไปให้มึงนะ อ่าเพราะความปากดีของมึงไง นะ อ่ามึงมาเล่นกูก่อนนะเป็นบอกพี่นีสวัสดีครับนะ อ่ามึงมาเล่นกูก่อนไงใช่ไหม อ่าคนละหนุกคนละหนับเลยครับผมมันครับงานนี้ <laughs> มันครับนะ กูนั่งเครื่องไปเลยวันนี้ กูนั่งเครื่องไปเลยกูก็นั่งเครื่องเทื่อแรกนี่แหละนะ อืมนั่งเครื่องเทื่อแรกนี่แหละนะ ไปเลยแล้วครับวันนี้ อยากได้ยังครับบอกผมมาครับผมเอาให้เมดครับ คลิปบันนี้จักคลิปจักไล่แล้วบันนี้ครับ <laughs> เบิ่งเอาแล้วบันนี้ <laughs> เบิ่งเอาโอ้กูเศร้าแทนเลยกูนะ <laughs> กูเศร้าแทนเลยทีนี้ โอ้ตายแล้วครับเรื่องเรื่องมันเฮ็ดน่ะบ่ไปฮอดใส่เลยนั่นไปร้องเรียนบ่ฮอดใส่เลยน่ะ อืมไปอีกแล้วบัดนี้ไปอีกนะเซ็นชื่ออีกเลยเด้ เซ็นชื่อเองเลยเด้อบัดนี้เด้ออย่าให้ผู้อื่นเซ็นเด้อ อีนากาว่าจังไดครับอีนากาว่านะ เออท่านทนายหัวลูกนิมิตนะ จะเป็นคนทำเองอืมนะ จะร่วมกับเราได้ครับบัดนี้ <laughs> สิร่วมกับเรา เออขอไปคอมเมนต์นะ อย่าอย่ามาเกี่ยวกับผม จะเอาผมเข้าไปยุ่งด้วยนะย่านแล้วครับบัดนี้ <laughs> ผมมีหัวโขนอยู่ผมไม่เอาผมไม่เอาแต่ผมจะไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะนะผมจะไปด้วย เอา ถ้ามันไม่ถ้าถ้ามันผิดก็ร้องเองเลยที อืมตัวเองว่าความไม่เขาแล้วบ่กล้าเซ็นบัดนี้ ถ้ามันผิดจริงมึงก็เซ็นไปเลยมึงไม่ต้องเอาใครไปเซ็นหรอก พี่น้องก็ลองคิดดูครับนะ อืม ก็ลองคิดดูครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ไอ้ผู้อื่นเช่น กูบอกเลยนะถ้ากูกูกูบ่ผิดนี่นะนะ อ่า ถ้ากูไม่ผิดนะกูก็จะแจ้งความดำเนินคดีได้บัดนี้ อ่ากูก็แจ้งความดำเนินคดีได้ถ้ากูไม่ผิดบัดนี้เออในผลออกมากูไม่ผิดนะ กูจะเอาให้หมดเลยบัดนี้โอ้ใจปลาซิวเนาะตัวใหญ่ก็ฮอดควายเนาะบักฮามึง ใจเสาะเนาะมึงเนาะ นะ ใจเสาะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ใจปลาซิวไงครับ ถ้ามึงรู้จักว่าผิดมึงร้องเองเลยมึงให้คนอื่นร้องทำไมน่ะนะ หาพรรคหาพวกไงครับ เออหาพรรคหาพวกไงครับใช่ไหมล่ะมึงหาพรรคหาพวกเนาะ เออมึงหาเข้าไปนะ ใช่ไหมล่ะเอาเป็นเคสเลขแห่งปี ใช่นะ เขาก็มีกฎออกมาใหม่ออกมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมล่ะ ออกมาเมื่อวานนี้นะครับถูกข้อครับนะสิ่งที่เขาว่านั่นมานะ อืมไม่มีใครทำหรอกครับเขากลัวครับแต่อันนี้มันไม่กลัวครับมันมึนไง เออคนอื่นเขาใจไม่ใจไม่ด้านพอนะครับแต่มึงใจด้านมึงด้านไงมึงมึนไง นะ หน้าไม่อายครับพี่น้อง เอฟ ซี เออคนอะไรนะครับหน้าไม่อายขนาดนี้นะครับเนาะ ไม่มียางอายเลยเนาะ นะครับนะใช่ไหมล่ะ มึน มึนคักมึนแน่มึนตึน <laughs> มึนตึน ก็ไปตอบเอาแหละบัดนี้ไปตอบเอาเด้อบัดนี้เด้อ กูว่านั่นร้อยกินบาทเลย ร้อยกินบาทเลยซื้อมึงว่ามีในหันแหละบัดนี้ <laughs> บัดเขาเปิดออกมาบัดนี้ ไม่ได้ไปลองเขาใส่เลย สำนักเจ็ด เขาก็มีหนังสือมาได้บัดนี้ เออว่าไม่มีใครร้องบัดนี้เขาก็มีหนังสือตอบรับมาแหละบัดนี้ แต่ขี่คุยว่าไปร้องเลยนะบัดนี้ครับตัวคักตัวนี้เนาะมึงเนาะต้มจนเปื่อยเนาะ เอฟ ซี ก็งูเนาะ เอฟ ซี มึงเนาะ <laughs> โอ้ยปวดคักปวดแน่เนาะ นะ อืม ตัวคักตัวแน่ครับอันอันเว้าอยู่แวะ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 ขี้คุยทั้งหมดครับ ขี้คุยทั้งนั้นครับ นะ ขี้คุยทั้งนั้นขี้โม้ทั้งนั้นครับพี่น้องเอ้ยนะครับบ่เคยพบบ่เคยพ้อเนาะความมึน นะ อืม ได้ได้อายโอดว่า <laughs> เฮ็ดจังใดเนาะเออบ่มีเงินสิแตกบ่มีเงินกินเนาะมาเงินสนับสนุนเด้ กูจักว่าสิไป ท่านทนวย หลังใหม่นะหลังใหม่นะนะ ตอนนี้ก็อุ้ยน้ำมันก็ไม่มี นะ เดี๋ยวเอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ <laughs> ได้การแล้วก็ยิ้มมาวันนี้ <laughs>